ครับสวัสดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง แม่น้องมีตัง Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาก็สิพักเที่ยงมาแต่กิน มาแต่ดำนาครับพ่วมสิขึ้นมากินข้าวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากินขนมนะครับเด้อ
อันนี้พ่อใหญ่หวันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อผมนี่แหละครับ รอคือผมครับนี่ครับ
รออยู่อ่ะ
รอครับรอ รอ
เพราะมันเดือนั่นคือเนาะสายยันเนาะ
รอคือลูกไส้นะครับ โอ้แนวกินเฮาก็หลากหลายพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น บ่แม่นลูกชายหล่อคือพ่อเด้อพ่อหล่อคือลูก
นี่ครับของหวานก็มีครับมื้อนี้มีต้มเป็ดครับแล้วก็ ลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ก้อย
ก้อยเป็ดครับ อันแม่น้องมีตังกำลังอัน ตำบักฮุงพี่น้องเอ้ย
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นครับ
ตำขนมจีนค่ะ
นี่ครับ โอ้ยคั่วกับหกขนาดพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เก็บได้เมียนผู้ครับอักลาก คือเก่าครับ นี่แหละครับบ้านๆ นี่ครับวิธี ตำแม่น้องมีตัง คั่วกับหกขนาดพี่น้องเอ้ยผู้
แซ่บๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่นาผู้ตามครับสวัสดีนะโมก
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
แซ่บๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตำแล้วแล้วเอาไปกินน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้กะ
เอามือมาเนี่ย
น้องมีตังพี่น้องเอ้ยั
เอามีต ง
มีตัง สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีหน่อย นั่นแหละ
เออ
เพิ่นอยู่ในคอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ออกไปยังออกไปยังออกมาอย่าออกไป
อันนี้ก็คอกน้องมีตังเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออออกแล้วออกคอกแล้ว
นั่นแหละ
ออกได้เข้าได้ก็ยังว่าพ่อก็ได้
คอกก็ใหญ่ขนาดครับพี่น้องเอ้ย
สาวเขาก็ออกได้มันหล่นหัว
อันนี้ไอ้นิวครับสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดี
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้ อาหารเฮาก็ได้
ไปลึกไปลึกแล้ว
ลำเลียงออกไปแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปใส่
ครับพี่น้องบัดนี้กินข้าวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อันเด้อจะเด้อหลายอันหลายอย่างเด้อแนวกินก็ได้ กินข้าวเที่ยงล่ะ
ต้มเป็ดครับมื้อนี้ พักก่อน ประจานเอานะ อ่าครับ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 
แซ่บเลยเหรอ
แค่สวยทั้งเที่ยงเนาะ
มาม่าเซฟเป็ดนี่เป็ดตลาดบ่เลือกข้าว
เร็ว
ค่ะเอาอยู่นะ
เอ้า
เป็ดเลี้ยงนี่นะ
เอ้าเอ้าก็อยากไป
เดี๋ยวยายเอาไปเอา
ยิดเลยฮัน
อันนี้วางไปหา
พุทธพุทธพุทธตีนเพื่อนพุ่น
เอาลูกเอากันลูก
พุ่น แล้วเพิ่นได้ขึ้นแล้วฮันน้อยละรับตาแล้วแล้วเนี่ยฮันบ่ได้เศร้าง่ายก็รับตาฮันรับตาแล้วบ่ได้เจ้าง่ายลืมไปอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เงียวเงียวเงียว
ผมเปียกหรือเปล่า
มากินข้าวหรือไหม
เอาน้องไปเล่นน้ำแม่นิวนิวเอาน้องไปเล่นน้ำคนบอกกินฮัน
มากินข้าวหรือไหม
เอาน้องลงไปเล่นน้ำคันบอกกินฮัน
เออน้องกุ้มบ่บุ
อืมไม่ได้เบิ่งทำไม่อุ้ยเลย
เอาจานมาอีกลูกมาใส่ข้าวแม่สติ๊กเข้าไปทางนั้น
โอ้ยลากเป็ดกับต้นไม้มาไป
อุ้ยเอ้ยพุ่นโอ้ย
มิงมิง อันนี้ไข่กัน
กินยังอ่ะ
อีนางมากินข้าว
หืม
เอ้าเอ้า
ไม่กินไม่เช้าขวด ไม่ขวดหัวแม่ก็ไปปิดมา
โอ้แดดขับขนาดนี้
เอา
อืม ตอนเที่ยงนี่คือเอาลูกเสือแท้แดด ให้ดอกดำในโฮม
ตะเวนอ่อนเออแดดอ่อนๆมันจะไปโอ้โฮมมงนั้นเออให้นั้น
อืม ให้นั่นดำในโฮมเบิดให้เลย เพื่อดำให้นั่นแล้วมันก็อ่อนเลยแดดเขาก็ได้ออกมาดำเขาพี่กล้าเบิดพอดี กล้าเขาคือสิเก่งแต่ดำกล้าสองร้อยปลายเบิด
ก็มัน
สามร้อยพอแล้ว เกือบสามร้อยพอแล้วสองร้อยห้าสิบ
ตามมันน้อย
อืม
การเฮียนเดซัก
อืม โอ้โหบ่มั่นใจเลย ดำ
เจ้าไปยังบอกที่
ข้าบ่มาก อืม ที่บ่ที่คือเก่าปีนี้ข้า
โอ้ปวดขาเลย
เห็นใกล้แข็งแล้วก็ไปพุ่นดำพุ่นโอ้ซัก
เอออายไปประเทศนี่สักลาย ไปได้อยู่บ่
ไปจะเบิด
โอ้
ไปเลย
บ่ไปประเทศนอกมาก็อีกหลังงานประเทศบ่ได้ได
โบเกี่ยวอ่ะ
ไต้หวันนี่บ่ได้ได
หนังเลย
เพราะฉะนั้นคือบ่ได้เขาไปบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอยู่ได้
สักลาย
อะไรสักลาย
อืม
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวกัน
ไปเยอะสุดไปเถอะ
ที่จะเขาบ่ไป
อืม
ประธานนี่
เขาบ่ได้ให้ซักใส่หนาซื่อ
ที่สองมือนึงปกติมือนึงมีแต่บอกลายแบบนี้
นอกจากอัน เข้างานโรงงานประเทศเฮานี่
อืม
นี่แต่ประเทศเท่านี้เขางานโรงงานเขาบอกจะล้าง
ใต้ร่มผ้าได้แต่ห้ามออกจากร่มผ้า
ซักได้ แต่ว่า ห้ามซักหน้า
ห้ามเลือกแขนห้ามเลือกขา ถ้าออกจากออกจากเสื้อผ้าแล้วบ่ได้
ขามันได้อยู่หรอกมันใส่เสื้อแขนยาว
ลาไปสัก ก็จะเรื่องน้ำมันต์เลยติ
ผมบดจะขึ้นนะแม่เห
แดดรอดพวกมันคนยังอยู่ห่ม
โน่ มันนี่แห้งฮ้อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยจัง ถ้ากินอยู่โฮมไหมเนี่ยเออ
มันบ่ตูอยู่อันนั้น มันบ่แจดบังคือเฮามาดำมันคือเฮา
ย่างหลายขนาด
สองเลย
อายุมันข้างนั่น
ลูกกดจีบลูกมันโดนเลย
ครับคลิปนี้ก็หนุ่มโทนก็สิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกับหนุ่มโทนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิย่านได้ไปหาต่อหามิมให้เบิ่งใหม่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้หนุ่มโทนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ